รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ PSYCHO Quiz
วิสอัพครับ
Up วันนี้นะครับรายการของเรานะครับเป็นรายการเกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาการนะครับในวันนี้เจาะจงในเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการในวัยเด็กตอนปลายนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาสามท่านใช่ไหมครับคุณเมย์
ใช่ครับผมสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ คนแรกนะครับ คุณคิมเบอรี่ครับ
สวัสดีค่ะคิมเบอร์รี่ค่ะ
และคนที่สองครับ คุณมาริโอเมาเลอร์ครับ
สวัสดีครับมาริโอเมาเลอร์ครับ
และคนสุดท้ายนะครับ คุณเจมส์จิรายุครับผม
สวัสดีครับ เจมส์จิรายุครับ
ครับช่วงแรกของเรานะครับเป็นช่วงคำถามกระตุ้นจิตนะครับ
ช่วงนี้มันเป็นอย่างไรนะครับคุณเต้นครับ
ก็ช่วงนี้จะเป็นคำถามชาวเชิงจิตวิทยาทั่วไปนะครับ
ครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
สำหรับช่วงแรกของเรานะครับก็กติกามีอยู่ว่าเราจะมีคำถามทั้งหมดห้าข้อนะครับ เมื่อพิธีกรถามคำถามไปแล้วพิธีกรจะนับหนึ่ง สอง สามทันทีที่สิ้นสุดเสียงคำว่าสามให้ผู้เข้าร่วม กด Smart Podium ของเราให้เร็วที่สุดนะครับ ผู้ที่กดได้ก่อนจะมีจะมีสิทธิ์ตอบก่อนนะครับ แล้วถ้า ถ้าผู้ตอบนะครับตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนน ถ้าตอบผิด อีกสองคน จะมีสิทธิ์กด Smart Podium ต่อทันที ที่พิธีกรพูดว่าผิดนะครับ
เรามาเริ่มคำถามข้อที่หนึ่งกันนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า บางเดือนมีสามสิบวัน บางเดือนมีสามสิบเอ็ดวัน มีกี่เดือนที่มียี่สิบแปดวันครับ
ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามครับ
อ้าวคุณมาริโอครับคุณมาริโอได้สิทธิ์ตอบก่อนนะครับ
ครับ
คิดว่าตอบว่าอะไรดีครับ
คือ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่า บางเดือนนะครับมีสามสิบวันบางเดือนมีสามสิบเอ็ดวัน
แน่นอนครับ
แน่นอนครับทุกเดือนต้องมียี่สิบแปดวันครับ ดังนั้นผมขอตอบว่าทุกเดือนครับ
คำตอบ ที่คุณมาริโอตอบมานะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ต่อไปเป็นคำถามของข้อที่สองนะครับ คำถามมีว่า เลขใด มาก่อนเลขหนึ่งสองสามครับ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามครับ
คุณคิมเบอรี่มีสิทธิ์ตอบก่อนนะครับ จะคิดไหมครับ จะคิด จะคิดหรือตอบเลยครับ
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดตอบเลย
เป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะคะข้อนี้ มาก่อนหนึ่งสองสามก็คือเลขศูนย์ค่ะ
เลขศูนย์นะครับ ดูท่าทางมั่นใจมากเลยนะครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
ตอบครับ ตอบครับ ขอตอบครับ คุณคิมเบอร์รี่ข้อนี้มันง่ายมากเลยนะครับ เลขที่มาก่อนหนึ่งสองสามก็คือหนึ่งสองสองไงครับ
ง่ายเหรอคะ โอ้
ถูกต้องนะครับ
เย้
และมาถึงคำถามข้อสุดท้ายของช่วงนี้นะครับ คำถามข้อสุดท้ายของช่วงนี้ถามว่า ยุคใด มาก่อนยุคไดโนเสาร์ครับ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามครับ
คุณคิมเบอรี่ได้สิทธิ์ตอบก่อนอีกแล้วนะครับ มือไวจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอาครับ
เอ่อจากประสบการณ์ของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบเรียนวิทยาศาสตร์มากเลยค่ะ ขอตอบนะคะยุคที่มาก่อนไดโนเสาร์คือไดโนสุกค่ะ
ถูกต้องนะครับ เก่งมากเลยครับคิมเบอรี่
สรุปคะแนนช่วงนี้นะครับ คุณคิมเบอรี่มี หนึ่งคะแนนครับ ต่อไปคุณ มาริโอมอลเลอร์ครับ มีหนึ่งคะแนนเหมือนกันครับ และคนสุดท้ายคุณเจมส์จิรายุครับ มีหนึ่งคะแนนครับ
สำหรับช่วงต่อไปนะครับ เป็นในช่วงของสาระมีอยู่จริงนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตอบถามเกี่ยวกับ ข้อมูลของ จิตวิทยาพัฒนาการวัยเด็กตอนปลายนะครับ
ครับช่วงนี้สนับสนุนโดย
มามีปะโกยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน Happy Pen.
มาที่คำถามข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกถามว่า วัยเด็กตอนปลายนั้น มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร ให้เวลาคิดสักครู่นะครับ นะครับ คงจะพร้อมกันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า
ครับ
คุณเจมส์นะครับได้สิทธิ์ตอบก่อนนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ สำหรับคำถามนี้นะครับผมเคยเรียนมานะครับเขาเรียกว่า วัยเด็กตอนปลายก็คือวัยก่อนวัยรุ่นนะครับอ่า
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ครับยืนยันคำตอบครับแน่ใจครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เย้
สำหรับคำถามข้อที่สองนะครับ ถามว่า เด็กผู้หญิง มีประจำเดือนครั้งแรกในช่วงอายุใดครับ
มีช้อยด้วยนะครับ
ข้อหนึ่ง แปดถึงเก้าปี ข้อที่สอง สิบเอ็ดถึงสิบสองปี และข้อที่สาม สิบสี่ถึงสิบห้าปีครับ
ให้เวลาคิดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ หนึ่ง
น่าจะพอได้นะ
สอง สาม อ่า จากเซ็นเซอร์ของเรานะครับ บอกแล้วว่าคุณคิมเบอรี่ได้กดก่อนนะครับ คุณคิมเบอรี่มีสิทธิ์ตอบก่อนเลยนะครับ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันนะคะเป็นผู้หญิงค่ะเอ่อขอตอบว่าสิบเอ็ดถึงสิบสองปีค่ะค่อนข้างมั่นใจค่ะ
มั่นใจอย่างนี้ก็ถูกต้องนะครับ
สำหรับคำถามคำถามข้อที่สามนะครับ คำถามข้อที่สามของเราถามว่า เพศหญิง และเพศชาย เพศใด มีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย และวุฒิภาวะ เร็วกว่ากันครับ
นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับข้อนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่านะครับ สมาร์ทโพเดียมของเรา บอกมาว่าคุณมาริโอได้ตอบก่อนนะครับ เชิญครับ
ครับ สำหรับคำถามนี้ครับ เห็นได้ทั่วไปเลยครับ ก็คือ ผมขอตอบว่าเพศหญิงครับ เพราะว่า ในวัยเด็กเพศหญิงมักจะสูงกว่าผู้ชายเสมอครับ
มีหลักการนะครับ ก็ คำตอบที่คุณมาริโอตอบมานะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เย้
โอโดยคำถามนี้นะครับ เด็กผู้หญิงจะเจริญเติบโตเร็วกว่าเด็กผู้ชายประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี โดยเด็กผู้ชายจะเจริญช้ากว่าเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายจะเริ่มเข้าวุฒิภาวะทางกายเมื่ออายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี และจะจะเห็นชัดเจนขึ้นเมื่ออายุ สิบสาม ปี ส่วนเด็กผู้หญิงนั้น จะมีการเจริญเติบโตทางเพศโดยการมีประจำเดือน สะโพกผายออกขึ้น มีทรวงอกที่ขยายใหญ่ขึ้น ครับ
คำถามข้อที่สี่นะครับ ถามว่า ในเรื่องของ พัฒนาการทางสังคมของวัยเด็กตอนปลายนี้นะครับ เพศใด ที่มีความสนใจในเพศตรงข้าม มากกว่ากันนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สามครับ อ่าสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาแล้วนะครับว่า คุณเจมส์ได้ตอบก่อนนะครับเชิญครับ
ครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับผมขอตอบเลยว่าผู้หญิงครับเพราะว่าตอนผมเด็กๆนะครับ ผมโดนผู้หญิงรุมจีบเยอะมากครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
อ่านะครับคุณเจมส์ได้ตอบแล้วนะครับซึ่งคำตอบที่คุณเจมส์ได้ตอบมานั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
สำหรับเด็กๆช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะครับ เด็กผู้ชายเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบเป็นกลุ่มเข้ากลุ่มกับเพื่อนซะมาก ผู้ชายนี่จะมีเข้ากลุ่มแบบกลุ่มใหญ่ เป็น ต้องสนใจเพื่อนมากกว่าเพศตรงข้ามนะครับ ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ย จะมีพฤติกรรม แบบกลุ่มเล็กๆ มีเพื่อนแค่ สองสาม คน ไม่มาก โดยที่เด็กผู้หญิงเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์สติปัญญาเร็วกว่าเด็กผู้ชายทำให้เด็กผู้หญิงเนี่ยเข้าหาเด็กผู้ชายก่อน ก็คือมีความสนใจในเพศตรงข้ามก่อนเด็กผู้ชาย นะครับ
สำหรับคำถามข้อที่ห้าของเรานะครับคำถามข้อที่ห้าถามว่า ทักษะการเรียนรู้ของวัยเด็กตอนปลาย จะเป็นลักษณะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ถามว่า ลักษณะการใช้กล้ามเนื้อมัด การระหว่างอวัยวะส่วนใดกับส่วนใดครับ
มีช้อยนะครับ
ช้อยข้อที่หนึ่ง มือกับ หูครับ ช้อยข้อที่สอง หูกับปากครับ ช้อยข้อที่สาม มือกับสายตา และ ข้อสุดท้ายครับ มือกับปากครับ
เดี๋ยวทวนคำถามให้อีกรอบนะครับ คำถามถามว่าการเรียนรู้ของ วัยเด็กตอนปลายเนี่ยจะมีการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก คำถามถามเลยว่า ลักษณะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กในช่วงนี้เนี่ย จะมีการประสาน ของอวัยวะส่วนใดกับส่วนใด ช้อยข้อที่หนึ่ง
เรามีช้อย
มือกับหู ข้อที่สองหูกับปากข้อที่สามมือกับสายตาและข้อสี่มือกับปากนะครับ ให้คิดแป๊บนึงนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามครับ
อ่าคุณมาริโอได้สิทธิ์ตอบก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ สำหรับคำถามนี้ครับ ในตอนที่ผมวัยเด็กครับ แม่ของผมมักจะพูดเสมอว่า ตาดู หูฟังครับ จึงขอตอบว่าตาดูหูฟัง
ก็คือตากับหูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออครับ เอ่อ สิ่งที่คุณมาริโอตอบมานะฮะ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับโอ้น่าเสียดายมากเลยนะครับ อ่ะคุณคิมเบอรี่กดต่อนะฮะ คุณคิมเบอรี่มีสิทธิ์ตอบเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะจากที่ดิฉันนะคะอ่านหนังสือเมื่อคืนนี้นะคะหน้าสี่สิบเก้าย่อหน้าที่สองกล่าวไว้ว่าคำตอบข้อนี้นะคะคือข้อสาม มือกับสายตาค่ะ
โอ้โห มีความรู้แน่นมากเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ารู้อนาคตหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เอ่อที่คุณคิมเบอรี่ตอบมานะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับเก่งมากเลยครับ
ทักษะการเรียนรู้ของเด็กวัยนี้ จะมีลักษณะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก คือการประสานกันระหว่างมือกับสายตา เช่น การต่อบล็อก การเขียนหนังสือ โดย วัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมจากบ้านสู่โรงเรียนครับ
ครับก่อนที่จะไปคำถามข้อสุดท้ายนะครับเราจะมาสรุปกันคะแนนก่อนกันนะครับ สำหรับคุณคิมเบอรี่มีคะแนนสามคะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาริโอฟอลเลอร์ครับมีสองคะแนนครับ และคนสุดท้ายครับ คุณเจมส์จิรายุครับมีคะแนนอยู่สามคะแนนครับ สำหรับคำถามข้อสุดท้ายของเรานะครับ มีคะแนนอยู่สองคะแนนครับ คำถามข้อสุดท้ายถามว่า พัฒนาการของเด็กในวัยนี้ในเรื่องของอารมณ์รักครับ มักจะแสดงออกแบบใดครับ
โอ้ข้อนี้คำตอบน่าจะเยอะอยู่นะฮะ
หนึ่ง สอง สามครับ
อ่าคุณมาริโอได้สิทธิ์ตอบก่อนนะครับสมาร์ทโพเดียมบอกมาแบบนี้ครับ
ครับ สำหรับคำถามข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ แต่ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ ก็เลย อยากจะ บอกว่าถ้าเป็นในวัยเด็กนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เราอะ จะต้องมีอารมณ์ อารมณ์ดีแจ่มใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้คนที่เรารักนะครับ อยู่กับเราไปนานๆครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การทำสิ่งต่างๆครับที่ไม่ให้คนที่เรารักเกิดการกระทบกระเทือนใจครับ
เอ่อเดี๋ยว เฉลยของข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะครับ
สำหรับเด็กช่วง หกถึงสิบสอง ปีนะครับ เขาจะมีการแสดงความรักโดยที่ จะจะมีความร่าเริงแจ่มใสมีอารมณ์ดีตลอดเวลาจะไม่ทำอะไรให้กระทบกระเทือนใจผู้อื่นเป็นความน่ารักของวัยเขานะครับและสุดท้ายก็คือ เนี่ยวัยนี้เขาจะต้องการความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเป็นพิเศษครับ
หลังจากที่ได้ฟังผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ สรุปได้ว่าคุณมาริโอตอบถูกนะครับ ได้รับไป สอง คะแนนนะครับ สรุปได้เลยว่าผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่คุณมาริโอครับ
ครับ
สุดยอดจริงครับ ครับสำหรับผู้ชนะในครั้งนี้คือคุณ มาริโอมอลเลอร์ครับ รับเงินรางวัลไป สองล้านยูโรครับ
สุดยอดมากเลยนะครับ สอง ล้านยูโร
แต่สำหรับผู้แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
ใช่แล้วครับ
เรามีเงินรางวัลปลอบใจให้ครับ เป็นเงินรางวัล ท่านละห้าร้อยบาทครับ
ดีมากเลยครับเอาตบมือครับตบมือ
ครับผมครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ